ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สนับสนุนโดยร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น 5 จำหน่ายการ์ดเกมและอ c เซสซอรี่มากมาย นึกถึงการ์ดเกม นึกถึงร้านนัดการ์ดเมกะพลาซ่าชั้น 5 หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ทาง Shopee ร้านนัดการ์ด
สวัสดีครับ พบกับพี่หนึ่ง Up to Gu นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะการ์ดในชุดของเจ้าแห่งกาลเวลา และจอมมายาผ่ามิตินะครับผมโอ้โหซึ่งเป็น 2 ชุดที่เป็นการมาของเพาเกียร์ดั้งเดิมครับ แล้วก็ดีอันก้าดั้งเดิมนะฮะซึ่งเป็นโปเกมอน 2 ตัวที่เป็นเทพของโลกโปเกมอนเลยนะครับ เราก็จะมาดูการ์ดที่โดดเด่นในชุดนี้กันนะครับ มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับผมเพาเกียร์ดั้งเดิม V-Star ครับ เป็นโปเกมอนประเภทน้ำครับ มี HP อยู่ที่ 280 ท่าโจมตีครับ เกลียวคลื่นแห่งมิติครับ โจมตีอยู่ที่ 60 damage บวกครับ แล้วก็ damage จะเพิ่มตามจำนวน bench บนสนามของทั้ง 2 ฝ่ายครับ นั่นหมายความว่า damage สูงสุดเนี่ยจะเท่ากับจำนวน bench ทั้ง 2 ฝ่าย ฝ่ายละ 5 ตัว รวมทั้ง 2 ฝ่ายเป็น 10 ตัว 200 damage และบวก base damage อีก 160 และรวม base damage อีก 60 เป็น 260 damage ซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ซึ่งโปเกมอนตัวนี้สามารถทำ damage ได้สูงสุดเลยนะครับ ถึง 290 damage ครับ ถือว่าเป็นโปเกมอนที่สามารถ one hit KO เนี่ยโปเกมอน V-Star ได้เกือบทุกตัวเลยครับ ซึ่งโปเกมอนพันเกียร์ดั้งเดิม V-Star เนี่ยจะมาพร้อมกับพลัง V-Star ครับ ความสามารถ Star Portus ครับ ใน turn ฝ่ายเราครับเลือกพลังงานได้สูงสุด 3 ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรามาติดที่โปเกมอนน้ำฝ่ายเราตามชอบครับ เป็นความสามารถที่สามารถเร่งพลังงานให้กับโปเกมอนน้ำบนกระดานฝ่ายเราได้อย่างรวดเร็วครับ ถือเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถแทนเอฟเฟกต์ของการ์ด support เมลอนได้เลยนะครับ ต่อมาครับคือดีอันกาดั้งเดิม V-Star ครับดีอันกาดั้งเดิม V-Star ครับเป็นโปเกมอนประเภทเหล็กครับ HP อยู่ที่ 280 ถ้าต่อสู้ Metal Blast ครับ damage จะเพิ่มตามจำนวนพลังงานโลหะที่ติดอยู่บนโปเกมอนนี้คูณ 40 ครับ ซึ่งจะมี base damage อยู่แล้ว 40 นะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเรายิ่งติดพลังงานเหล็กไปเยอะๆเนี่ย damage จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ และพลัง V-Star ครับ ถ้าต่อสู้ Star Chronos ครับผม ติดพลังงานเหล็ก 4 ลูกและพลังงานใส 1 ลูกครับ โจมตี 220 damage ครับ แต่เมื่อจบ turn นี้เริ่ม turn ฝ่ายเราได้อีกครั้งครับ ถือว่าเป็นการโจมตีและทำการเปิด turn ใหม่เลยนะครับผม เป็นท่าโจมตีที่รุนแรงและ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับดีเอนกาดั้งเดิม V-Star เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่ง deck เนี่ยที่รองลงมาจากเพาเกียร์เลยนะครับ พลัง V-Star ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ต่อมาคือฮิซุยเดเรีย V-Star ครับ เป็นโปเกมอนประเภทหญ้าครับ HP สูงสุดอยู่ที่ 260 ครับ ถ้าต่อสู้ Camel Spin ครับ ติด 2 พลังงานหญ้า 1 พลังงานใสครับ โจมตี 130 damage หากต้องการเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ 1 ลูกนำกลับขึ้นมือครับ เมื่อทำเช่นนั้น การโจมตีจะบวกอีก 100 damage ครับ Damage สูงสุดของเขาก็คือ 230 damage นั่นเองครับ ถือว่าเป็นโปเกมอนพืชที่โจมตีได้อย่างรุนแรงเลยนะครับผม และพลัง V-Star ครับ ความสามารถ Star Perfume ครับ เลือกโปเกมอนหญ้าครับ และการ์ดพลังงานหญ้าได้รวมกันสูงสุดถึง 5 ใบ จากสำหรับการ์ดฝ่ายเรานำขึ้นมือครับผมโหถือว่า เป็นโปเกมอนหญ้าที่เกิดมาเพื่อ deck หญ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้วยความสามารถนี้ก็สามารถทั้งปูบอร์ดก็ได้ครับ เรียกพลังงานมาติดก็ได้ โอ้โห ค่อนข้างครบเครื่องเลยครับผม นอกจากประเภทหญ้าแล้ว ประเภทต่อสู้ก็ได้ถูก buff ขึ้นมาเหมือนกันครับ จากการมาของคาริกี้ VMAX ครับคาริกี้ VMAX ครับ เป็นโปเกมอนประเภทต่อสู้ครับ HP สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 330 ครับ ถ้าต่อสู้ครับ Revenge Buster ครับ ถ้าโปเกมอนบน bench ฝ่ายเรามีตัวรับ damage วางอยู่ การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก 140 damage ครับ และมี base damage อยู่แล้ว 80 ครับ สามารถทำ damage สูงสุดได้ถึง 220 damage ครับ โดยการใช้พลังงานเพียง 2 ลูกเท่านั้นครับ และท่าที่ 2 ครับ กิงกาบุกจู่โจมครับ ติด 2 พลังงานต่อสู้ 1 พลังงานสายครับ 240 damage turn ถัดไปของฝ่ายเราโปเกมอนนี้จะใช้ท่ากิงกาบุกจู่โจมไม่ได้ครับ ก็ยังเป็นท่าที่รุนแรงอยู่ดีฮะ ซึ่งเจ้าไคลิกี้ VMAX เนี่ย เป็นโปเกมอนที่มี HP ที่ค่อนข้างสูงครับ และท่าโจมตีใช้พลังงานค่อนข้างน้อยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปเกมอนต่อสู้ครับที่น่าสนใจมากๆครับ และอีกหนึ่งโปเกมอนต่อสู้ครับที่น่าจะมาคู่กันนั่นก็คือบาซากิริ V-Star ครับ เป็นโปเกมอนต่อสู้ครับ HP อยู่ที่ 270 ครับ ถ้าต่อสู้ Base X ครับ 120 damage ครับ และโปเกมอน V บน bench ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวจะได้รับ damage ด้วย 60 ครับ เป็นโปเกมอนที่ติด 2 พลังงานครับ พลังงานต่อสู้ 1 ลูก พลังงานใส่ 1 ลูกทำ damage ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปเกมอนที่น่าสนใจพอสมควรครับ พลัง V-Star ครับ ถ้าต่อสู้ Rampage Star ครับ damage จะเท่ากับจำนวนโปเกมอนบนตำแหน่งทิ้งการ์ดของเราครับ คูณ 30 นั่นเอง ถ้าในตำแหน่งทิ้งการ์ดมี 10 ตัวก็รับไปเลยครับ 300 damage นั่นเองฮะ โอ้โห ถือว่าเป็น อีกหนึ่งท่าโจมตีที่รุนแรงมาก ๆ เลยนะครับผม ต่อมาครับ เป็นโปเกมอน support ครับ ที่จะเข้ามาใหม่นั่นเอง ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับจิราชิวีนั่นเองครับ ความสามารถสะพานเชื่อมแห่งความหวังครับ ทุกครั้งที่โปเกมอน V ที่เป็นโปเกมอนพื้นฐานฝ่ายเราได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจนหมดสภาพครับ ใช้ได้หนึ่งครั้ง เลือกพลังงานพื้นฐานที่ติดอยู่กับโปเกมอนที่หมดสภาพหนึ่งใบ ย้ายไปติดที่โปเกมอนตัวอื่นฝ่ายเรา นั่นหมายความว่าถ้าโปเกมอน V ฝ่ายเราหมดสภาพเนี่ยที่เป็นโปเกมอนพื้นฐานนั่นก็คือโปเกมอน V ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ V Star หรือ V Max นะครับ สามารถนำพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนั้นเนี่ยไปติดที่โปเกมอนตัวอื่นได้นั่นเองครับ ในกรณีที่เราเป็นผู้เล่นฝ่ายเล่นหลังครับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอน V เนี่ยที่ติดพลังงานอยู่ก็จะสุ่มเสี่ยงถูกบอสขึ้นมาโจมตีครับความสามารถสะพานเชื่อมแห่งความหวังเนี่ยก็จะสามารถย้ายพลังงานเนี่ยมาติดที่โปเกมอนตัวอื่นได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ป้องกันทำให้เราเสียเปรียบในช่วงต้นเกมได้นะครับ ต่อมาครับเป็นการมาของแก๊งเลจิครับ ซึ่งการมาของแก๊งเลจิเนี่ยก่อให้เกิด deck เลจิขึ้นมาครับซึ่ง deck นี้เป็น deck ที่เก่งมากนะครับผม สำหรับในยุคนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับตัวแรกครับเลจิกิกัสครับผม ความสามารถเชาวน์ปัญญาโบราณครับถ้าบนกระดานฝ่ายเรามีเลจิล็อกเลจิไอเลจิสติลเลจิเอเลคิและเอจิไดโก้ครับสามารถใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดพลังงานสูงสุด3ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา1ตัวครับ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะทิ้งพลังงาน อะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นพลังงานพื้นฐาน พลังงานพิเศษ ก็จะสามารถใช้ความสามารถนี้ดึงขึ้นมาติดโปเกมอนฝ่ายเราได้ครับ โอ้โหและท่าโจมตีครับกิงกะเบสครับ150 damage บวกครับถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นโปเกมอน VMAX การโจมตีจะบวกอีก150 damage สูงสุดจะเท่ากับ300 damage เลยนะฮะ และการติดที่ของโปเกมอนตัวนี้ก็ไม่ยากเลยครับต่อมาครับเลจิเอลิคีครับท่าแรกครับโซน่าแม่เหล็กไฟฟ้าครับเลือกการ์ดเทรนเนอร์จากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือครับ ถือว่าเป็นการ รีของขึ้นมาครับ ต่อมาครับเป็น Target Bolt ครับ2พลังงานไฟฟ้า1พลังงานสายครับทิ้งพลังงานสายฟ้าที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้2ลูกครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดทำ damage 120 damage กับโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม1ตัว ถือว่าเป็น damage ที่ใช้โจมตีโปเกมอนบน bench ครับ ก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็ใช้พลังงานไม่มาก ต่อมาครับเป็นเลจิไอครับเลจิเกตครับเลือกโปเกมอนพื้นฐาน1ใบจากสต็อกการ์ดฝ่ายเราวางบน bench ครับเป็นการ เรียกเอาเพื่อนเลจิที่อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดเนี่ยขึ้นมาวางใหม่ครับ ถ้าต่อสู้ครับบิสาดไบครับโจมตี100 damage ครับฝ่าย turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอน V ที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ถือเป็นการตีเพื่อเบรกการต่อสู้ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามครับต่อไปครับเป็นเลจิล็อกครับถ้าต่อสู้ครับเลจิเกตครับ เลือกโปเกมอนพื้นฐานมาวางบน bench ครับเหมือนกับทางเลจิไอครับแต่ท่าโจมตีครับ Giga Impact ครับ140 damage ครับ turn ถัดไปของฝ่ายเราโปเกมอนนี้ใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้140 damage เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงนะครับต่อมาเป็นตัวสุดท้ายครับเลจิดาโกครับความสามารถสมบัติของมังกรครับถ้าโปเกมอนนี้อยู่ที่บนตำแหน่งต่อสู้นะครับได้ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราครับจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนมือฝ่ายเราครบ4ใบ ใน turn นี้ถ้าใช้สมบัติมังกรไปแล้ว จะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้ครับ ก็คือเราสามารถใช้ท่าสมบัติมังกรได้เพียงครั้งเดียวนะครับท่าโจมตีครับเขี้ยวมือมาครับ ติดพลังงานพืช พลังงานไฟ และพลังงานใสครับ จะโจมตี 160 damage ครับ deck เดจิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจนะครับ ในชุดของเจ้าแห่งกาลเวลาและจอมมายาผ่ามิติครับ ต่อมาครับเรามาดูการ์ดเทรนเนอร์ครับที่จะเข้ามาในชุดนี้กันบ้างครับ การ์ดเทรนเนอร์ใบแรกที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือไข่นั่นเองครับ ไข่ครับเป็นการ์ด support ครับเอฟเฟกบอกว่าเลือกการ์ดโปเกมอนน้ำและ item อย่างละ1ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือครับ เป็นอีกหนึ่งการ์ด support ครับที่จะมาเสริมให้ deck น้ำนั้นเก่งขึ้นมาอีกครับ เนื่องจากหยิบโปเกมอนน้ำได้แล้วยังหยิบการ์ด item ได้อีกหนึ่งใบนั่นเองครับ ต่อมาครับคือความสดใสของนาธาเนะครับ เป็นการ์ด support ครับจั่วการ์ด2ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ หลังจากนั้นเลือกการ์ดพลังงานหญ้าได้สูงสุด 2 ใบจากบนมือฝ่ายเราติดที่โปเกมอนบน bench 1ตัวครับ เอฟเฟกต์นี้ครับจะคุ้นๆนะครับจะคล้ายๆเอฟเฟกต์ของช่างเชื่อมนะฮะแต่ว่าการ์ดความสดใสของนาธาเนะเนี่ยทำการจั่วก่อนติดพลังงานนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีพลังงานหญ้าบนมือครับถึงจะใช้การ์ด support ได้ สามารถเริ่มจั่วได้ก่อนครับ และถ้าจั่วเจอพลังงานหญ้า ก็สามารถเอาพลังงานนั้นมาติดที่โปเกมอนได้ด้วยครับ ต่อมาคือการ์ด support ซากุโระครับ ใน turn นี้ damage ของท่าต่อสู้ของโปเกมอนต่อสู้ฝ่ายเราที่ทำกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะถูกบวก 30 ครับ ใน turn ฝ่ายเราถ้าทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรายกเว้นซากุโระ2ใบ จากนั้นนะครับนำการ์ดซากุโระจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ ขึ้นมือได้เลยครับ ถ้าเจ้าซากุโระเนี่ยอยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดเนี่ยเพียงเราทิ้งการ์ดบนมือ2ใบครับเราจะสามารถนำซากุโระขึ้นมาบนมือใหม่ได้นะครับผมถือว่าเป็นการ์ดบวก damage ที่ใช้ loop ได้เรื่อยๆครับ ต่อมาครับผมเป็นการ์ด item ครับ เป็นการ์ด item ที่เอฟเฟกต์แบบนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่พี่หนึ่งรอคอยมากครับรองเท้าเดินป่าครับ ดูการ์ดหนึ่งใบจากด้านบนสำรับฝ่ายเราครับนำการ์ดนั้นขึ้นมือครับ หรือทิ้งการ์ดนั้นครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดและจั่วการ์ดใหม่อีกหนึ่งใบครับ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเลือกหยิบการ์ดบน top deck ได้สูงสุดถึง 2 ใบเลยนะครับ ถือว่าเป็นการ์ด item ที่เป็นการ์ดที่ช่วยจั่วครับ ต่อมาครับเป็นการ์ด stadium ครับ วิหารชินโอครับ เอฟเฟกต์ของโปเกมอนพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานทั้งสองฝ่ายจะหายไปครับ และพลังงานพิเศษนั้นจะทำงานเทียบเท่ากับพลังงานไร้สีหนึ่งลูกครับ วิหารชินโอเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง stadium ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการ์ดที่น่าสนใจของโปเกมอน Sword and Shield เจ้าแห่งกาลเวลา และจอมมายาผ่ามิตินะครับ เพื่อนๆที่คิดว่าจะทำ deck อะไรนั้นน่ะก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับเผื่อที่เราจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ว่า deck นี้น่าสนใจ deck นี้น่าทำหรือ deck นี้อยากให้พี่หนึ่งลองทำให้ดูหรือว่า อยากลองนำมาจัด deck ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับในคลิปหน้าเนี่ยพี่หนึ่งจะทำอะไรนั้นหรือว่าจะเอางานแข่งอะไรมาให้ดูนั้นก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่หนึ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ